กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่า ไว้พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันนะครับในช่วงเวลาสายๆของวันศุกร์ที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารฝากประชาสัมพันธ์ให้พ่อพี่น้องได้รับทราบนะครับสำหรับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนซึ่งในเดือนเมษายนนี้ทางกรมบัญชีกลางนะครับก็จะทำการโอนเงินเข้าในส่วนของกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางซึ่งก็จะได้รับทั้งสิ้นนะครับเจ็ดรายการซึ่งก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ซึ่งในรายละเอียดนะครับจะเป็นจังใดนั้นเดี๋ยวมื้อนี้เรามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมกันครับและก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับ ว่าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เรามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ จากความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากทางกรมประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดนะครับที่ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับสำหรับการโอนเงินเข้าในส่วนกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนประจำเดือนเมษายนนี้ซึ่งพ่อพี่น้องนะครับกลุ่มผู้ที่มีบัตรคนจนจะได้รับเงินคนละเท่าใดนั้นเดี๋ยวเรามารับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเดือนเมษายนสองห้าหกห้านี้หลักๆใช้ได้เจ็ดรายการ รายการที่หนึ่งวงเงินซื้อสินค้าสี่ร้อยและห้าร้อยบาทตามเกณฑ์รายได้ รายการที่สองวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะคนละห้าร้อยบาทรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขส รายการที่สามวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ สี่สิบห้าบาทต่อรอบสามเดือน รายการที่สี่วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแต่ว่าท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่จ่ายจริงซึ่งค่าไฟในเดือนมีนาคมจะได้รับเงินโอนเข้าบัตรคนจนในวันที่สิบแปดเมษายนหกห้าสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยแต่หากว่าใช้ไฟเกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทในเดือนมีนาคมท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือสำหรับเดือนนี้ รายการที่ห้าเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์ไม่เกินครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาทโดยถ้าในเดือนมีนาคมท่านใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทก็จะได้รับเงินช่วยเหลือไม่เกินหนึ่งร้อยบาทตามที่จ่ายจริงโอนเข้าบัตรคนจนในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะครับสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยแต่หากเดือนมีนาคมใช้น้ำเกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในเดือนนี้ รายการที่หกเป็นเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินคนละสองร้อยบาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย และรายการที่เจ็ดนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆก็จะได้รับส่วนลดค่าซื้อก๊าซ พี ที หรือว่าก๊าซปตท.กับร้านค้าที่ร่วมโครงการได้ส่วนลดคนละหนึ่งร้อยบาทนี่เป็นเจ็ดรายการหลักๆสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในเดือนเมษายนสองห้าหกห้านี้ครับ